เอง วัดกันที่เจตนา กรรมไม่มีบาปไม่มีแก่ผู้ไม่เจตนาแค่นั้นเอง
ขับรถบนไฮเวย์เหยียบ180เพราะจะรีบไปหาภรรยาที่กำลังจะคลอดลูกแต่ดันชนคนแก่ตายไม่มีเจตนาบาปไหมครับ
ก็เป็นแค่กิริยาไม่ถือเป็นกรรม แต่อย่าทำบ่อยๆ
โอเคอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมันไม่เกี่ยวกับชีวิตผมนะครับอาจารย์
เจริญพร
รายการของผมจะเสนอประเด็นหนึ่งอยู่บ่อยๆแหละครับผมก็เลยอยากจะรู้ว่าท่านวอคิดยังไง พระอาจารย์เคย ดูหมอดูไหมครับ
ไม่จำเป็น
ไม่เคย
พระอาจารย์คิดว่าคนที่รู้จักตัวเองเนี่ยไม่มีใครก็ไปหาหมอดู
และพระอาจารย์เชื่อเรื่องหมอดูไหมครับ
ไม่เชื่อ
ครับ
พระอาจารย์เชื่อกฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำ
ครับ
กฎที่บอกว่าชีวิตของเราจะเป็นอะไรยังไงขึ้นอยู่กับเรา ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
แต่บางทีนี่หมอดูแม่นมากครับพระอาจารย์จนทำให้บางทีเราหวั่นไหวโอ้โหมันเป๊ะว่ะเราจะเอาชนะกับตรงนี้ได้ยังไง
มันก็แล้วแต่เรานะ ถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อหมอดูก็จะมีอิทธิพลกับคุณ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่เชื่อหมอดูก็จะไม่มีอิทธิพลกับคุณ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นปัญหามันอยู่ที่เราอะนะ
ครับ
แต่พระอาจารย์พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าพระอาจารย์รังเกียจหมอดูนะ
ครับ
หมอดูเนี่ยก็เป็นศาสตร์แขนงหนึ่ง อาจจะเรียกว่าเป็นสถิติศาสตร์เพราะว่ากว่าที่เขาจะประมวลองค์ความรู้ประมวลเหตุการณ์ต่างๆแล้วมาฟันธงให้ใครเนี่ย มันมีที่มาที่ไปพระอาจารย์ก็เคยเรียนวิชานี้
ครับ
แต่ว่าพระอาจารย์ไม่ได้ใช้เท่านั้นเองปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าหมอดูทายแม่นหรือไม่แม่นนะ
ครับ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าหมอดูไปทายให้คนที่เต็มใจให้ทายหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเขาเต็มใจให้ทายให้ดูเนี่ยคุณทายไปเถอะ
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่อยากให้คุณดูแล้วคุณดัดจริตไปดูให้เขาเนี่ย
ครับ
คุณละเมิดสิทธิมนุษยชนนะรู้ไหม
ครับนี่พระอาจารย์ไม่ได้แขวะใครใช่ไหมครับ
ไม่แขวะเลยพระอาจารย์ไม่ได้พูดถึงใครเลยในประโยคนี้ประโยคนี้ไม่มีประธานไม่มีกรรมมีแต่กิริยาล้วนๆ
ครับ <laughs> การห้อยพระเลยดีกว่าฮะเขาสามารถที่จะ ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยพ้นไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางอากาศทางน้ำได้หมดโอ้ต้องหลวงพ่อนี้หลวงพ่อนั่นคือเต็มไปหมดเลยอันนี้มันจริงฮะ
ก็ถ้ามันจริงอย่างนั้นกฎแห่งกรรมพระพุทธเจ้าก็เป็นหมันสิ แสดงว่าการห้อยพระมันเป็นงานกับกฎแห่งกรรม มันมีกฎอีกกฎหนึ่งที่เหนือกว่ากฎแห่งกรรมนั้นเนี่ย คือการห้อยพระแล้วมันไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
ครับ
โอ้ถ้ามันจริงนะ ประเทศไทยนะผลิตพระยี่ห้อนี้ส่งออกนอก
ครับ
แล้วส่งคนไทยไปสงครามโลกเลยนะเราจะเป็นมหาอำนาจโลก
ครับ
เพราะว่าอะไรทำอะไรเราไม่ได้เลยคุณไม่ต้องไปวิจัยวิจารณ์อะไรแล้วเอาพระรุ่นนี้ไป
ครับ
รับรองนะ
<laughs> มันบาปไหมสำหรับคนที่ทำธุรกิจตรงนี้คือพิมพ์พระเยอะๆแล้วก็ คือต้นทุนอาจจะสัก5 บาทแต่อัพราคาเป็นค่าเช่ารูปละ 1,500 แล้วก็ได้กำไรเป็นล้านเลยเนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยเขาช่วยคนไทยจริงไหมฮะเดี๋ยวเขาจะตกนรกด้วยครับ
บาปเจริญพรบาปไม่บาปมันวัดกันที่เจตนา
ครับ
คุณห้อยพระ คุณปั๊มพระให้คนบูชา
ครับ
คุณอยู่กับพระนะแต่บางทีคุณอาจจะไม่ได้อยู่กับพุทธถามว่าทำแล้วมันดีไม่ดีให้วัดที่เจตนาถ้าเขามีเจตนาว่าอยากให้พระที่เขาปั๊มออกมาเยอะๆเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นสัญลักษณ์ของความมีศีลมีธรรมเนี่ยนี่ไม่บาป
ครับ ครับ
แต่ถ้าเขาคิดแต่ว่าที่ฉันปั๊มออกมารุ่นนี้แล้วฉันจะรวยเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน เขากำลังทำธุรกิจพุทธพาณิชย์
ครับ
100% ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้บุญ
ครับมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับพระอาจารย์เรื่องของกรรมช่วงนี้มีคนจะพูดถึงเยอะมากแปลกนะทำไมมันกลายเป็นเทรนด์เมื่อปีที่ผ่านมาแก้กรรม แก้กรรมจนกระทั่ง ศาสนาพุทธเองหลายๆวัดผมก็ยังเห็นเลยมาที่วัดนี้เราจะมาแก้กรรมได้ชาติที่แล้วคุณมีกรรมชาตินี้คุณจะต้องแก้เพื่อชาติหน้าคุณจะได้ดีขึ้น ถามนะครับว่าตกลงมันจริงไหมการแก้กรรมหรือการตัดกรรมเนี่ย
คือคนไทยเนี่ยชอบแก้กรรม ก็ทำเหมือนกับว่าเรากำลังถูกมัดเอาไว้ ก็เลยต้องมาแก้
ครับ
หรือบางทีก็ต้องทำพิธีตัดกรรมโชะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่ากรรมเนี่ยมันเป็นผ้าผืนหนึ่งหรือยังไง
ครับ
เป็นเชือกเส้นหนึ่งหรือยังไง
ครับ
กรรมก็คือตัวความคิดของเรานั่นเอง ฉะนั้นมันง่ายนิดเดียวนะถ้าจะตัดกรรมก็เปลี่ยนความคิด
แล้วมันมีกรรมจริงไหมครับในโลกใบนี้มันมีเวรมันมีกรรมไหมอาถามจริงว่ามันมีชาติที่แล้วชาตินี้ชาติหน้ามันมีจริงไหม
คือตามหลักพุทธนี่ก็มี
ครับแต่มันพิสูจน์ไม่ได้อะพระอาจารย์
แล้วมันจะเสียหายตรงไหนถ้ามันพิสูจน์ไม่ได้
Woody มีความรู้สึกเวลาคนเราตายไปเนี่ยนะฮะมันก็แค่กลายเป็นผงธุลีแล้วมันก็ลงไปฝังในดิน หรือเป็นขี้เถ้าอย่างนี้ดีกว่า มันจะไปชาติหน้าได้จริงเหรอมันมีจริงๆเหรอ
มี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเอาเข้าห้องแลบไม่ได้นะ
ครับ
มันก็มีจริงๆฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าความจริงเนี่ยมันต้องเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้เท่านั้น อย่างความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีอิจฉาตาร้อนก็ดีเอาเข้าห้องแลบได้ไหม
ไม่ได้
แล้วมันมีไหม ความรักมีไหม
อืม
ความโลภมีไหม
อืม
กามารมณ์มีไหม
อืมเยอะ
เอาไปพิสูจน์ได้ไหมของพวกนี้
ไม่ได้
นั่นสิแต่มันมีอ่ะ
แล้ว ท่านว่า
เพราะฉะนั้นชาติหน้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคิดว่ามันพิสูจน์ไม่ได้แล้วมันจะมียังไง
พระอาจารย์ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ของพวกนี้เขาไม่เห็นด้วยตาหรอก ก็เห็นด้วยปัญญาสิ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คุณจะสงสัยก็ได้ไม่ได้ทำให้พุทธศาสนาสูงขึ้นหรือต่ำลงสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกหน้ามีไม่มีนะ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าโลกนี้มันมี แล้วคุณใช้ชีวิตในโลกนี้ยังไง
เป็นครั้งแรกเลยครับที่แขกรับเชิญทำให้ผมอึ้ง เพราะหลายเรื่องที่ผมถามคำถามยากๆท่านก็ตอบออกมาได้ง่ายๆซะเหลือเกิน แต่ ผมก็ยังไม่ได้เห็นด้วยกับท่านทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาตินี้ชาติหน้าและอีกหลายเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ ผมอดคิดไม่ได้เลยครับว่ายังไงธรรมะก็ยังเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากตัวผมอยู่ดีพระเดี๋ยวนี้เนี่ยจะเริ่มค้าขายกันมากขึ้นออกตามทีวีขายหนังสืออะไรมากมายเนี่ยท่านเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยอย่างนี้ดีกว่ามีคนบอกว่าพระเดี๋ยวนี้จะนิมนต์ไปไหนต่อไหนเป็นแสนบ้างเป็นล้านบ้างจริงไหมฮะว่าคือมันเป็นล้านล้าน เข้ามาอยู่ในโลกของธรรมะเนี่ยท่านสามารถระงับอารมณ์ทางเพศได้ยังไงฮะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมสงสัยพุทธศาสนิกชนก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะคำถามที่ผมจะถามนี้อาจทำให้หลายๆคนคิดว่าผมกำลังจะท้าทายท่าน ขอพูดถึงพุทธพาณิชย์หน่อยดีกว่า ท่านเคยได้ยินไหมฮะถ้าบางคนเคยบอกว่าท่านเนี่ยหรือว่าพระเดี๋ยวนี้เนี่ยจะเริ่มค้าขายกันมากขึ้นออกตามทีวีออกตามรายการต่างๆขายหนังสืออะไรมากมายเนี่ยท่านเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ย
มันจะเป็นพุทธพาณิชย์หรือไม่มันไปวัดที่เจตนาสิ
ครับ
ถ้าพระอาจารย์เขียนหนังสือขาย
ครับ
มีเงินมีทองร่ำรวยเป็นมหาศาลแล้วก็ทำตัวเป็นหลงเสีย
ครับ
พระอาจารย์กำลังทำพุทธพาณิชย์
ครับ
แต่ถ้าพระอาจารย์กำลังคิดว่าการเทศแต่ละครั้งฟังได้แค่คนเดียวเหมือน Woody มาคุยกับพระอาจารย์ที่เชียงราย
ครับ
ถ้าเราถอดบทสนทนานี้พิมพ์เป็นหนังสืออ่านกันทั่วโลกทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็ได้คนเปิดหูเปิดตาได้เรียนรู้ธรรมะ พระอาจารย์ไม่ได้คิดถึงเงินที่จะได้เลยนะคิดแต่ว่าประโยชน์ที่จะได้กับชาวโลก
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าพาณิชย์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นพุทธพาณิชย์ก็ต่อเมื่อเรามุ่งไปที่กำไรคือเม็ดเงิน
ครับ
แต่ถ้าเรามุ่งไปที่กำไรคือสติปัญญาคือความเฉลียวฉลาดคือความรู้คือความหายโง่งมงาย
ครับ
ไม่มีทางเป็นพุทธพาณิชย์
แล้วส่วนใหญ่กำไรที่เราได้จากการตีพิมพ์อะไรต่างๆหรือว่ากับหลายๆอย่างที่เราทำเนี่ยท่านเอาเงินนั้นไปบริจาคต่อยังไงครับหมายถึงว่าเอาไปใช้ลงทุนต่อยังไง
พระอาจารย์ใช้เป็นทุนการศึกษาทั้งหมด
ครับ
ไม่เชื่อไปดูได้เลยพระอาจารย์สร้างโรงเรียนให้สามเณร
ครับ
ที่วัดบ้านเกิดของพระอาจารย์
ครับ
มีนักเรียนที่รับทุนจากพระอาจารย์ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้นะทั้งพระทั้งเด็กทั้งเยาวชนนะเป็นพันคน
อย่างหนึ่งที่ค้างคาใจก็คือเรื่องของเรทเอางี้ดีกว่ามีคนบอกว่าพระเดี๋ยวนี้อย่างท่านบอกเนี่ยคือออกตามรายการต่างๆเนี่ยหรือว่าถ้าจะนิมนต์ไปไหนต่อไหนเป็นสถานที่บางสถานที่เพื่องานพิเศษเนี่ยจะต้องมีเรท เป็นแสนบ้างเป็นล้านบ้างวันนี้ผมมาเองผมยังถามทีมงานเลยว่าคุยกับท่านว.วชิรเมธีเนี่ยกี่บาทจริงไหมฮะว่าคือมันเป็นล้านๆเลยหรือมันคือยังไง
คือพระอาจารย์คิดว่าคนคิดอย่างนี้ต่ำนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรทมันต่ำ
ครับ
คือพระอาจารย์คิดว่า เขาคิดว่าพระเป็นดารา
ครับท่านอาจารย์มีสังกัดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
วันก่อนมีคนโทรศัพท์มาหาพระอาจารย์
ครับ
ขอโทษนะครับ ต้องขออนุญาตสังกัดพระอาจารย์ไหม
เออ
พระอาจารย์บอกว่าโยม อาตมาเป็นพระนะ
ครับ
ไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายไหนเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เพราะฉะนั้น จะมีใครสูงไปกว่าอาตมา
ครับ
อย่างนิมนต์อาตมาเนี่ยเป็นต้นสังกัดของตัวเอง
ครับ
เวลานิมนต์จะมาถาม rate ถือว่าถามอย่างนี้ดูถูกกันมากเลยแต่อาตมาคิดว่าวันนี้ทำความเข้าใจเพราะคนมักจะถามเพราะฉะนั้นนิมนต์มาเลยนะถ้าพระอาจารย์นะหนึ่ง
ครับ
ว่าง
ครับ
สองเห็นว่ามีประโยชน์
ครับ
ได้เจอกันแน่นอน
มีงานไหนที่ไปแล้วงงไหมฮะคือเออเลยไหมครับ
ก็ครั้งหนึ่งพระอาจารย์ไปบรรยายที่งานแห่งหนึ่งที่โรงแรม
ครับ
ถัดจากพระอาจารย์เขากำลังจะเดินแบบกัน แล้วเขาก็ขี้เกียจตั้งธรรมะต่างหากก็ให้เทศบนแคทวอล์กอ่ะ
<laughs> จริงแล้วเหรอ
จริง รู้สึกว่าวันนี้มาผิดฝาผิดตัวข้างพระอาจารย์นางแบบทั้งนั้น
แล้วถ้าก็มายืนกลางการมองเหรอครับ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สถานที่นะถ้าใจคุณพร้อมที่ไหนก็ได้